ค่ะมาในส่วนของชาวประมงพื้นบ้านของสงขลานะคะก็ใช้โอกาสนี้นะคะหลังจากที่
ครับ
ลมเปลี่ยนทิศนะคะในการวางอวนปูชายฝั่งค่ะชาวประมงพื้นบ้านนะคะได้ออกมาทำการประมงวางอวนปูบริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลากันอีกครั้งนะคะหลังจากที่ลมมีการแปรปรวนมาหลายวันเพราะเป็นช่วงฤดูมรสุมโดยในแต่ละลำนั้นสามารถที่จะจับปูได้ 8-10 กิโลกรัมเนื่องจากในช่วงนี้ปูม้าจะมีมากแล้วก็ราคาดีค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขลานะคะได้รายงานสภาพอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนและฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและที่ชายหาดบ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาชาวประมงพื้นบ้านนำเรือหลายลำนะคะออกไปทำการประมงอวนปูใกล้ฝั่งเนื่องจากในวันนี้ลมเปลี่ยนทิศอีกครั้งจากลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมตะวันออกแล้วหลังลมแปรปรวนมาหลายวันส่งผลให้ในทะเลอ่าวไทยเริ่มมีคลื่นลมแรงกลางทะเลจนไม่สามารถนำเรือออกไปทำการประมงกลางทะเลได้โดยได้มีการติดตามข่าวอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก่อนออกเรือทุกครั้งค่ะ
โดยได้นำเรือออกไปทำการวางอวนปูตั้งแต่ช่วงตี 3นะครับห่างจากฝั่งประมาณ 3-4 กิโลเมตรและกลับเข้าฝั่งช่วงสายๆจะทำการปลดปูที่ติดอวนใส่ถุงตาข่ายผูกไว้ข้างเรือเพื่อไม่ให้ปูตายเพราะขายปูเป็นๆจะได้ราคาดีกว่าขายปูตายแล้วนำเรือกลับเข้าฝั่งพร้อมอวนเนื่องจากยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถออกทำการประมงได้อีกกี่วันเนื่องจากเป็นฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือของภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยจะเกิดคลื่นลมแรงได้ตลอดเวลานะครับอีกทั้งในช่วงนี้มีปูมากนะครับจึงต้องออกไปวางอวนทุกวันจนกว่าจะไม่ได้ออกเนื่องจากว่าคลื่นลมแรงเพราะในแต่ละวันจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับภาระดูแลครอบครัวนะครับหลังจากนำเรือกลับขึ้นฝั่งครอบครัวและญาติพี่น้องก็จะช่วยกันนำเรือขึ้นมาจอดบนชายหาดโดยใช้เครื่องกวานลากเรือขึ้นมาใช้ไม้ทำเป็นรางเพื่อสะดวกในการลากเรือขึ้นมาจอดบนฝั่งเนื่องจากไม่กล้าจอดในทะเลกลัวคลื่นลมแรงซัดกระแทกกับชายหาดทำให้เรือได้รับความเสียหายในช่วงน้ำขึ้นได้นะครับในวันนี้สัตว์น้ำที่จับได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูม้าทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลางโดยราคาปูม้าขนาดใหญ่ที่กิโลกรัมละ 250-300 บาท ขนาดกลาง 200 บาท แม่บ้านก็จะนำปูม้าไปขายให้กับแม่ค้าที่จะมารับซื้อสินค้าสัตว์น้ำในชุมชนบ้านบ่ออิฐครับ
นายโรหิมหมันเจริญอายุ 35 ปีนะคะ ชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐกล่าวว่าได้นำเรือออกไปทำการวางอวนปูกลางทะเล ตั้งแต่เวลาตี 3กลับเข้าฝั่งสายๆคลื่นลมกลางทะเลไม่รุนแรงมากนัก สามารถออกเรือได้ วันนี้ได้ปูม้ามาประมาณ 10 กิโลกรัมทั้งขนาดใหญ่และขนาดกลาง ถ้าคลื่นลมไม่แรงมากก็จะนำเรือออกทุกวัน เพราะยังไม่แน่ใจว่าจะออกเรือได้สักกี่วัน หากฝนตกหนักคลื่นก็จะแรงมากไม่กล้าเสี่ยงออกเรือค่ะ